มีทุกอย่างพร้อมแสงแดดพร้อมแต่ไม่มีน้ำทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ป้าคำถามจากสวนทุเรียนนะเขาบอกว่าแล้งจัดแล้วก็แล้งมานานแล้วทำให้ลูกทุเรียนออกมาทรงไม่สวยเท่าไหร่ปีนี้
ครับครับ
อันนี้เราสามารถแก้ไขยังไงได้บ้างไหมคะ
คำว่าแล้งเนี่ยก็คือหมายถึงว่าน้ำเนี่ยมันไม่เพียงพอ สำหรับไปใช้จ่ายในต้นพืชของเราแล้วถ้าแล้งติดต่อกันเนี่ยมันก็จะทำอะไรค่อนข้างจะยากเพราะอะไรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างผลไม้เนี่ยจะมีความหวานไหมมีเนื้อไหม มีทรงดีไหมทุกอย่างมันเกิดจากการสังเคราะห์แสง แสงเนี่ยมันจะต้องมีน้ำเป็นองค์ประกอบอันดับแรกเลยมีทุกอย่างพร้อมแสงแดดพร้อมแต่ไม่มีน้ำทำอะไรไม่ได้เลยนะ ต้องมีน้ำมันถึงจะฟังก์ชันได้สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นถามว่าช่วงที่กำลังแล้งอยู่ทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้ นอกจากว่าเราภาวนาว่าให้แล้งหมดไปเลยแล้วฝนเริ่มมาถ้าฝนเริ่มมาลูกที่แขวนอยู่ เราดูว่ามันสามารถจะไปต่อได้ไหมถ้าทางมันไม่ไหวแล้วมีอาการเหลืองแล้ว นะแล้วก็อะไรหลายอย่างดูมันผิดปกติไปแล้วไม่เขียวตรงนี้เราก็คิดว่าก็ต้องยอม แต่เราต้องรักษาต้นแม่ไว้ เพื่ออะไรเพื่อฤดูกาลต่อไปอันนั้นจะเป็นเกิดผลมากที่สุด
และวิธีในการรักษาต้นแม่คือยังไงคะป๊า
ทีนี้ถ้าน้ำมาใช่ไหมเราก็ให้น้ำยาให้ทีเดียวเลย ต้องค่อยๆให้ทีละน้อยทีละน้อยจนรู้สึกว่ามันเป็นปกติถ้าอยู่ๆเนี่ยไปให้พับเดียวมันช็อกไงเพราะนั้นมันอาจจะตายเร็วขึ้นลูกที่แขวนอยู่อาจจะร่วงทันทีเลยก็ได้ซึ่งเดิมทีมันยังไม่ร่วงไงมันก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปบอกว่าอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดว่าแล้งสักเดือนหนึ่งหรือแต่ละสวนจะไม่เหมือนกันนะ
อืม
ความสมบูรณ์แข็งแรงคุ้มกันของแต่ละสวนถ้าแล้งมาแล้วเนี่ยคุณมีภูมิคุ้มกันไหมถ้าภูมิคุ้มกันมีมากต้นคุณก็
อาจจะอยู่ได้นานกว่า
อยู่ได้นานกว่าของสวนอื่นซึ่งไม่มีภูมิคุ้มกันไงถ้าเกิดน้ำมาแล้วเนี่ยเราก็ดูว่ามันยังมีเขียวอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยลูกที่แขวนอยู่เนี่ย
อืม
มันยังพอไปได้คุณก็ค่อยๆให้ปุ๋ยให้น้ำค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วดูมันฟื้นไหมแต่ต้องทำใจไว้ก่อนที่ว่าไม่ฟื้นไว้ก่อนถ้ามันฟื้นก็โชคดีไปถูกปะ
อืม
ถ้าฟื้นเสร็จปั๊บ คุณดูก็ค่อยๆให้น้ำแล้วถึงค่อยๆให้ปุ๋ยนะ
อืม
ไม่ใช่คุณมาให้ปุ๋ยทันทีไปเลยมันไม่ได้นะ
แปลว่า แปลว่าในช่วงที่ผ่านช่วงแล้งมาเนี่ย
ครับ
เราจะต้องค่อยๆฟื้นฟูเขา
ถูกต้องถูกต้อง
ค่อยๆให้น้ำแล้วก็ค่อยๆให้ปุ๋ยเพื่อให้เขาเกิดการปรับตัวก่อนแต่ว่าให้
ถูกต้อง ถูกต้อง
ทดไว้ในใจนะว่าอาจจะไม่กลับมา
อืม
แต่ถ้าดูแลดีถ้าเกิดว่าภูมิคุ้มกันต้นพืชก่อนหน้าที่จะแล้งเนี่ยเราบำรุงมาดีโอกาสที่จะฟื้นกลับมาก็มีเยอะกว่าค่ะ ดังนั้นตัวที่ช่วยภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานให้กับต้นพืชก็คือลาแทมแล้วก็แอนเทอร์ค่ะ
ได้ผลนะอันนี้คือหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำมันไม่เพียงพอไงไม่เพียงพอแล้วก็มีลูกเหลืออยู่เกษตรกรรายนี้เนี่ยเขาตัดลูกทิ้งหมดเลยรักษาแม่อย่างเดียวฟื้น จนที่ผ่านมาเนี่ยเจอแล้งไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดนะครับที่อย่างหมออางพูดเนี่ยต้องสร้างภูมิคุ้มกันมันเอาไว้